ผม Nominasai นะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาเล่นเกม Line Ranger กันอีกเช่นเคย อันนี้ผมเพิ่งตื่นเช้ามาเลยนะ จากเมื่อคืนนี้แบบโอเคไม่พูดพร่ำอุ้ย หนึ่งคนได้รับไปแล้วนะครับผมสำหรับแซลลี่ ดาวินชีสีทองนะครับผมแต่ว่าผมก็เปิดแบบ ไม่มีอีโก้มันไม่ใช่ก๊อปปี้นะครับแต่มันเป็นลำนำผมนี่เบอร์แต่เช้าเลยนะครับ รีกระดานหน่อยละกันโอเคได้กระดานผมโอเคตัวกาชา2ใบที่ได้เอา นี่มันยังไม่เพิ่มโอกาสแล้วเนี่ยลองใบหนึ่งก่อนก็ได้เผื่อมันออกอะไรงี้นะงั้นผมต้องรอเพิ่มโอกาสอย่างเดียวแล้วล่ะนะครับ <laughs> ขอสุ่มหนึ่งทีก่อนละกันนะโอเค เข้าสู่เนื้อหาหลักของวันนี้นะครับผมรีบตัดเลยนะเดี๋ยวมันจะแบบว่าลีลาเกินไปนะเคลียร์ stage หลักด่านยากที่เพิ่มอัปเดตเข้ามานะครับผมซึ่ง1วันมันเคลียร์ได้6ด่านนะครับผมหลักกับหอคอยอันนั้นละกันเดี๋ยวผมรีบเลยละกันเพราะว่ามันต้องเล่นอีกเยอะนะครับผมเยอะรัวๆเลยนะครับ โอเคเจ้าพวกนี้มันก็โดน skill ง่ายอยู่ดีนั่นแหละนะผมไม่ว่าจะ ด่านยากแค่ไหนนะครับผม เฮ้ยด่านนี้มันผ่านง่ายอยู่นะเนี่ยเราน่าจะได้เล่นแป๊บเดียวนะถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับผมสำหรับ คนที่ขี้เกียจเล่นแล้วก็คนที่มีทีมยังไม่ค่อยพร้อมเหมือนผมเนี่ยนะครับผมก็เลยผ่านได้อย่างง่ายดายแต่แสงมืดเหมือนจะใช้ได้ยาวนานกว่านะครับลุยกันเลยลุยต่อเลยนะครับ แล้วพอเล่นไปสักพักหนึ่งในด่านที่6ด่านที่เราเล่นเนี่ยมันจะมีกบอยู่ด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ ไปเล่นกันนะครับผม
รีบๆเล่นก็ดีนะผมจะได้เล่นแบบข้ามวันข้ามคืนมันจะได้แบบรีให้เราเล่นได้ต่อเนื่องนะครับผมเดี๋ยวนี้ก็ได้กบมาเยอะมากนะครับผมได้จากโทเค็นด้วยนะครับผมโทเค็นประจำวันแล้วก็หอคอยแล้วก็ด่านนี้อีกนะผมน่าจะได้พอ max เลยนะครับ
ทุกคนก็อย่าลืมไปเก็บนะครับผมไม่ค่อยมีเทคนิคอะไรมากในการเคลียร์ด่านยากนะครับผม ก็หลักๆคือมีก๊อปปี้แล้วก็ตัว reset นี่แล้วก็ตัวยืนสักหน่อยหนึ่ง ก็พอได้แล้วนะครับผมดูจะเจ๋งอยู่เหมือนกันเนี่ย โอเค ด่านต่อไป ดูครับว่าจะมีด่านไหนที่มันยากไหมนะครับ นี่เขาจะแจกลูกแก้วศักยภาพแล้วก็กบเอ้ยไม่ใช่แล้วก็กบสิ แล้วก็ตั๋วนะ ผมเริ่มเบลอร์จริงๆนะทุกคนถ้าพูดอะไรไม่รู้เรื่องต้องขออภัยด้วยนะครับเอลลีเนี่ยผมบอกเลยว่าเล่นไปสักพักมันก็มีขีดจำกัดจริงๆนั่นแหละนะครับผม เพราะฉะนั้นผมก็เลยทำมาเป็น 0.1 วิเนี่ย <laughs> ปล่อยตัวรัวๆเลยไม่ได้นะครับมันใช้ได้แค่ใน PVP อ่ะ โดนบอสเนี่ยมันทำฮะหยุดครับด่านเนี่ยผมลืมซื้อกระป๋องด้วยเดี๋ยวจะได้เวลน้อยแล้วเนี่ยที่เท่าไหร่แล้วน่าจะ4นะผมนับจากด่านแรก เนี่ยพอได้เลยนะบรรโน skill ง่ายนะครับผมทั้งบอสแสงก็เสกได้ง่ายๆเลยนะครับ แล้วก็อดัมก็ต่อยแม่นดูดิ <laughs> หมัดรัวๆเลยนะผมถ้า PVP ไม่ใช่อย่างนี้นะครับอดัมต่อยไม่ค่อยโดนนะผมแต่ว่าโอเคนี่ไงโดนละโดนละเริ่มเข้าท่าเข้าทีแล้วนี่ก็น่าจะได้กบกันเพียบๆเลยนะครับผมได้จาก login อีกได้จากพาร์ทอีกนะครับผม ได้จากซื้อในร้านค้าได้จาก ตารางไอกระดานอีกนะครับ ถ้าเราวิ่งได้ไกลก็จะได้มาจาก stage วิ่งอีกนะครับ แต่ต่อไปด่านที่ 5 แล้ว ก็ทำในสิ่งที่เรามีนะครับ รอสักวันหนึ่งเผื่อไซตามะมา collab กับ Line Ranger อะไรงี้นะครับ เผื่ออาจจะมีนะมันเป็นไปได้อยู่เหมือนกันนะ เดี๋ยวนี้ไซตามะเขาเริ่มไป collab หลายเกมแล้วนะครับผม ไม่ว่าจะเป็น ROV Line Ranger Free Fire ไม่ใช่ Line Ranger สิ ROV Summoner แล้วก็ Free Fire นะครับผม แล้วก็ไม่รู้ว่ามีเกมอะไรอีกไหมนะครับ สำหรับตัวละครใหม่อย่างเจ้าบราว เรียกว่าบราวชาละวันก็ได้นะผมชาละวันก็ ยืนไกลนะผม damage แรงนะผมมีกระเด็นนะครับอาจจะเก่งมากเหมือนหนอนสเปรย์อะไรอย่างนี้นะผมไม่มี combo เป็นพิเศษหรือเปล่า นะครับอาจจะมีแร่หนืดในร่าง9ดาวนะครับ เพราะฉะนั้นใช้ใน combo แร่หนืดแล้วกันนะ ก็เอามาติด Rush Attack ได้นะครับ ด่านที่ 5 ผ่านไป ที่อยู่กับผมนี่ครับ ถ้าเล่นมาประมาณ 6 ด่านมันก็จะได้กบฟ้าว่าอะไรโคนี่นักพนันนะครับผมในร่าง max เลยนะครับผมก็เลยสามารถทำให้เขาแบบไปจบลีก Master 3ได้นั่นเองนะครับผม ส่วนผมยังไม่มีแสงมืดที่ทำ9ดาวได้เลยนะครับใน ID เอ้ยบาวร็อกบาวร็อกมันทำ9ดาวได้แล้ว แต่ว่ายังไม่ max นะครับ ผมกะจะทำเอมิเลีย max ก่อนนะครับ ไม่น่าจะสุ่มนะครับ <laughs> ไม่สุ่มหรอกนะครับ เพราะว่าผมเก็บเพชรไว้จะสุ่ม เกียร์โจมตีโดนแน่นอนอย่างเดียวเท่านั้นนะผมนี่แบบว่าตั้งใจอย่างแท้จริงนะครับผม มาชนะแล้วนะครับ ง่ายๆเลยสำหรับ อันนี้นะครับผมก็เรียกว่าอะไรด่านยากเลยด่านยาก มา ขอแค่มีตัว Copy นะครับผมกับตัว reset และก็ตัวยืนตัว damage หน่อยๆหนึ่งก็ผ่านได้แล้วนะครับ แต่ว่าเริ่ม lag แล้วนะครับผมเริ่ม lag แล้วด่านสูงๆเริ่ม lag แล้วนะครับ <laughs> โอเค โอเค มาจะแตกหรือยังสูงๆมันจะแบบว่ามีตัวที่กัน item ของเราได้เยอะมากก็เถอะนะครับผมคือใช้ไปแทบไม่เหมือนไม่ใช้ เมื่อกี้ได้กบฟ้ามาด้วยนะครับ โอเคเวลามันนานแล้วอ่ะ ผมไม่อยากทำคลิปยาวเว้ยทุกคนจะแบบขี้เกียจดูกัน ผมคิดถึงทุกคนเป็นหลักเลยนะเนี่ย <laughs> เหลือแค่3ด่านนะครับ มาเราจะทำตาม quest ที่เราต้องการคือชนะโดยไม่ใช้เพื่อนสมาชิกกิลด์อันนี้ไหวนะครับ แต่เราต้องไปปรับทีมที่5นิดนึงนะครับ ธาตุไฟจะเก่งใช่ไหมด่านนี้จะเอารีวายมาใช้แล้วกันนะครับ รอบนี้ ถ้าไฟเก่งแสดงว่า ไม้อ่อนใช่ไหม ไม่รู้นะครับผมอันนี้คือหลักเกณฑ์ของยูทูบเบอร์บางท่านที่เขาพูดถึงนะครับ ผมก็เลยนำมาใช้บ้างนะครับ เอาบาวร็อกละกันธาตุเสมอแล้วก็ตัวนี้นะครับ รีไวอัคมันนะครับผม ตอนนี้เราต้องใช้ตัวบินนะครับผมตัวบิน ถ้าเอาตัวนี้ไปแต่ผมไม่ได้อัพมาเลยอ่ะ ตัวบินผมไม่อยากทำเยอะนะครับผมไม่อยากทำแม็กเยอะผมทำแค่ตัวเดียวก็พอแล้วใช้ได้ยาวๆนะครับสำหรับกบบิน มาเรามาลองหวดด่านนี้กันนะครับผมซึ่งมันก็ ยากอยู่เหมือนกันนะครับผมแต่ผมก็จะผ่านไปให้ได้นะครับผม โอเค ใครที่ <laughs> รอดูอยู่ก็กดไลค์ด้วยนะครับโอ้โห โจทย์ของด่านนี้คือห้ามใช้พรรคพวกนะครับผมก็เลยไม่ได้เอาพรรคพวกมานะครับมันก็เป็นอย่างนั้นแหละนะครับผมเผื่อมีคนคอมเมนต์ว่าโง่จังเลยไม่เอาเพื่อนมานะครับเพราะว่าโจทย์มันบอกว่า ไม่ให้ใช้เพื่อนหรือสมาชิกในกิลด์นะครับ นี่ไงแล้วก็ใช้กบบินตีชิวๆเลยนะครับ ตั๋วเนี่ยพูดถึงตั๋วก็ได้เยอะนะครับเดือนนี้เดือนนี้เป็นเดือนแบบสุดยอดจริงๆนะครับผมโอเคชนะละ ง่ายจริงๆเลยนะครับง่ายจนอยากนอนเลยผมอยากนอนต่อแล้ว <laughs> คลิปนี้อัดตอน 9:29 นะครับอาจจะได้ลงประมาณนู่นแหละบ่ายๆนะครับเพราะผมก็ ต้องขอตัวไปพักผ่อนก่อนละกันนะครับ อันนี้เหมือนเดิมเลยแต่ว่าเปลี่ยนจากด่าน กงเป็นด่านแบบ monster เดินอ่ะมันเดินมาหาเราอ่ะแล้วก็จะเอากบบินออกนะครับ และใช้เป็นตัว อื่นแทน เมื่อกี้ธาตุน้ำได้เปรียบ แสดงว่าธาตุไฟจะอ่อนคิดเราต้องคิดใน combo ที่แปลกๆนะครับถ้าว่าใครแย้งก็ ไม่เป็นไรช่างหัวเขานะครับ <laughs> เนี่ยครับก็จะใส่อย่างนี้เลยนะครับผมไปเลย หอคอยก็จะแจกกบม่วงด้วยนะครับผมและกบฟ้า กบม่วงเนี่ยน่าจะ2ตัวหรือเปล่าเดี๋ยวผมขอไปเช็คก่อนถ้าเล่นจบนะครับ มา ดูกันเลย ปาตะปั๊บปั๊บ นะตอนนี้เลมเราได้เปรียบเพราะว่าในด่านนี้มันเป็นบัฟของธาตุน้ำนะครับ แล้วทำไมเอมิเลียมันออกมาอยู่เลนเดียววะเนี่ย <laughs> ปล่อยให้เลนอื่นบ้างเพื่อน นะชนะง่ายๆเลยนะครับเขาไม่ทำด่านมายากนะครับ เพราะว่ามันผมว่าสาเหตุที่มันไม่ได้ทำมายากๆเนี่ยคงเป็นเพราะ เขาเลทไปเดือนหนึ่งเลยนะครับปกติมันต้องมาเร็วกว่านี้แล้วนะครับผมด่านพวกเนี้ยนะครับ ต้องรีบหน่อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวถ้าผ่านไปนานๆเดี๋ยวมันจะโหดขึ้นนะพวกนี้ โอเคได้มา5แล้วนะครับด่านนี้เราต้องช่วยแซลลี่ที่มันเป็นนักโทษนะครับผม โอเคไหนดูซิจะช่วยได้ไหม เลล่ากำลังโดนย่ำแล้วนะครับ ย่ำกระหม่อม บนก็กำลังสู้ชีวิตอยู่นะครับ ผมก็ต้องปล่อยแบบให้มันเกลี่ยๆกันออกไปนะครับ quest อื่น ไม่ผ่านไม่เป็นไรนะครับผมสนใจแค่ quest สุดท้ายพอนะเพราะเงินเราก็หาได้จากโหมดอื่นๆอยู่แล้วนะครับ แต่ไม่ได้บอกว่าเงินไม่สำคัญนะมันสำคัญอยู่แต่เราก็หาได้จากโหมดอื่นเสร็จแล้ว ชิลมากนะผมชิลจริงๆเลยนะครับ แต่อยากนอนว่ะ ตื่นมาเจออะไรง่ายๆแบบนี้ ปกติที่ผมเล่นด่านเนี้ยผม เสียเวลาทั้งวันเลยนะครับ <laughs> มันกว่าจะเล่นเสร็จนะ แต่ก่อนเปลืองขนนกมากนะครับ อ่ะ กบธรรมดานะครับ อันนี้ผมจะเล็งแค่การตีกรงก็พอนะ ผมไม่สนใจการไม่ชนะไอเทมนะครับผม อ่ะดูครับว่ากบม่วงได้เท่าไหร่ กบม่วง1ตัว กบม่วง2ตัว กบฟ้า1ตัว กบ อันนี้เขาเรียกอะไร กบธรรมดา1ตัว กบฟ้า2ตัว และกบธรรมดา2ตัว ตัว ได้กบธรรมดา3ตัว กบฟ้า2ตัว กบม่วง2ตัว ดีนะ ดีนะ แต่ก็เรารอมานานแล้วเนาะ <laughs> อาจจะแบบมีคนไม่พอใจอยู่มากนะครับผม เป็นธรรมดาของตัวเกมนะครับ โอเค นี่ไง ด่านต้นๆเนี่ยยังไม่มีเงื่อนไขที่เราต้องใช้เยอะเท่าไหร่นะผม เพราะว่าด่านปลายๆเนี่ยมันจะให้เราใช้ทีม เขาเรียกว่าอะไร แบบทีมสายพลังล้วนอะไรงี้เพื่อเอากบนะครับผม เพราะฉะนั้นใครที่หิวกบนี่คือยอมไม่ได้นะผมต้องจัดทีมแบบนั้นแล้วชนะให้ได้อะ มันไม่ได้แค่แบบชนะอย่างเดียวนะ มันต้องแบบจัดทีมอย่างนั้นด้วยนะครับ โอเค ตอนนี้เราไม่เอาตัวบินมานะ เพราะว่าเราขี้เกียจเอาตัวบินมา ผมคิดว่าด่านมันง่ายอยู่นะครับ ไม่จำเป็นต้องเอาตัวบินมาก็ได้นะครับ โอเค มาดูกันว่ามีอะไรผิดพลาดไหม ทำไมเอมิเลียเราออกมาได้เยอะจังเลยเนี่ย เราเปลี่ยนจากเกียร์กระดิ่งเป็นน้ำเต้าอ่ะทุกคน มันช่วยได้ดีนะ ตีแรงด้วย แล้วดูค่าแฝงมันจะยืนถึกอยู่เหมือนเดิมแล้วเนี่ย ถึกชิบหายเลยนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ชนะไปแล้วนะครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะทุกคนที่เสียเวลาเข้ามาดูกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ ก็ขอเกลือๆกันทั้งนั้นเลยนะครับ ที่จริงผมอยากได้แค่ กบ8ดาวนะครับผม ผมอยากได้กบ8ดาวเพราะอะไร เพราะว่า ผมจะเอากบ8ดาวที่ผมมีเนี่ย ไปทำบาวร็อก เอ้ย ไม่ใช่ ไปทำบาวบาร์บีคิวนะครับ เดี๋ยวเลื่อนให้ดู สายว่องไวธาตุไฟนะครับ อยู่ไหนวะ หาจับตัวยาก 19 แล้วนะครับ อันนี้อีก 10 เป็น 29 นะครับ 7 ดาว 7 ดาว แล้วมัน 8 ดาวมี 8 ดาวมีกี่ร่าง 8 ดาวธรรมดามีกี่ร่าง เหมือนเรายังไม่ค่อยเกลือเท่าไหร่เนาะ ดูทรงเหมือนเรายังไม่ค่อยเกลือเท่าไหร่ 7 ดาวแล้วกัน นี่ครับผมเป็นร่างย่อยๆของบาวบาร์บีคิวนะครับ แล้วก็หากบ 7 ดาวมายัดใส่นะครับ เราจะไม่เอาตัวซ้ำนะครับ เพราะว่ามันเปลืองนะครับ นี่แหละวิธีทำพีล้อของผมนะครับ <coughs> เพราะฉะนั้นหากบ7 ดาวดีๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ ตรงหลอมกบกันดีกว่าว่ามัน reset ยังนะครับ เดือนที่แล้วผมหลอม เอานี่ไงยังไม่รีนะครับ ก็รีบๆหลอมกันนะครับเพราะว่า1เดือนมันจะรีแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวผมขอเช็คก่อนว่าเรียวนาดผมมันมีตัวอะไรให้น่าหลอมไหม กดตัวนี้แล้วกดเรียวนาดไปเลย7ดาวเอ้ย8ดาวควรจะเก็บไว้นะครับ8ดาวกับ7ดาวควรจะเก็บไว้ โอ้โหกบเยอะมาก6ดาวไม่น่าได้ใช้นะครับยัดไปเลย6ดาวสีฟ้า6ดาวสีฟ้าอันนี้คิดอยู่เพราะว่ามันก็มีตัวที่ใช้อยู่นะ ไม่ เอ๊ะหรือจะใช้วะ โอเคไว้หาคำตอบในคลิปหน้าแล้วกันสวัสดีครับ